เฮ้ยคำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นบ่หำน้อยที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่แนะนำมาเล่นตามหรือทำตามเด็ดขาดเข้าใจไหมฝากไว้คิดมันไม่ดีนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ
เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง tawanfj007 กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มาพบปะกับผมอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชมครับก็มาในวันนี้นะครับก็มาอยู่นอกเวลาของโบนัสไทม์นะครับก็ใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับผมด้วยนะครับใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมนะท่านผู้ชมครับอย่าลืมที่จะเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเรื่อยๆด้วยการกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับโอเคมาในวันนี้นะท่านผู้ชมครับเราจะมาเล่นในค่ายเกมของ PG อีกแล้วนะครับก็มาเล่นค่ายนี้เป็นประจำทุกวันเลยนะครับก็ ไม่ต้องพูดมากทำเพลงแล้วนะครับเราทำการกดเข้าไปในค่ายเกมกันเลยดีกว่านะท่านผู้ชมครับโอเคก็เข้ามาอยู่ในหน้าตาของค่ายเกมกันแล้วนะครับก็มาในวันนี้นะครับเกมที่ผมจะเอามาเล่นให้ท่านผู้ชมได้ดูกันสำหรับในวันนี้นั่นก็คือเกมของนี่เลยนะครับก็อาจจะเป็นเกมชื่อว่านักวิชาการขี้หลีนั่นเองนะครับก็จะเป็นเกมแนวคนจีนนะครับก็ถ้าท่านผู้ชมพร้อมกันแล้วนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเฮ้ยไม่เสียเวลาเฮ้ยถูกแล้วนะครับ <laughs> ก็มาทำการกดเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่านะครับก็ไว้เจอกันในเกมนะท่านผู้ชมครับโอเคไปเลยครับโอเคครับก็เข้ามาอยู่ในหน้าตาของเกมนักวิชาการขี้หลีกันแล้วนะครับหน้าตาเกมก็จะประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชมครับโอเคมาในวันนี้นะครับผมก็มีทุนที่ 1,367 บาทนะครับก็ก่อนที่จะไปเล่นมาดูในส่วนของตารางการจ่ายสักครู่นะครับมีตัว scatter นะตัว Y นะครับแล้วก็ตัวสัญลักษณ์นะครับมี scatter 3ตัวนะครับก็เข้าสู่โหมด free spin ก็จะทำการสุ่มตรงนี้ด้วยนะครับก็ดูกันคร่าวๆประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชมครับโอเคมาก็ผมขอลด bet สักครู่นะครับก็เล่น bet ที่12 บาทกันก่อนเลยนะครับก็มาทำการจัดเลยครับก็มาดูกันนะท่านผู้ชมสำหรับ เกมนี้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเอามาเล่นในนอกเวลาโบนัสไทม์นะครับก็ในช่วงเวลา เที่ยงนะครับก็ เล่นในนอกเวลาโบนัสไทม์นะครับก็มาดูกันนะ จะปังหรือเปล่านะครับสำหรับเกมนี้นะก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเคสวยงามครับ มา4 บาทนะโอเค ก็เป็นเกมที่ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับตัวในเกมนะก็ภาพก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่นะครับส่วนมากเกมค่าย PG จะเป็นเกมที่ กราฟิกสวยนะท่านผู้ชมก็โอเคเรียบร้อยครับรางวัลก้อนโต240 บาทครับ ได้มาง่ายเกินนะท่านผู้ชม แหม่กำไรนิดนึงแล้วนะตอนนี้นะครับก็เราจะมาทำการสุ่มตัว free spin สำหรับเกมนี้กันนะว่ามันจะได้ง่ายหรือได้ยากนะท่านผู้ชมครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะสำหรับเกมนี้นะผมก็ เล่นเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับเพราะว่า เกมนี้นะครับผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะท่านผู้ชมครับแต่ว่าผมไปดูเขารีวิวมาคร่าวๆกันแล้วนะครับก็ ค่อนข้างที่จะแตกดีอยู่นะท่านผู้ชมที่ผมได้ดูเขารีวิวมานะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยแหละนะครับมาในวันนี้ผมก็เลยอยากมาลองเล่นดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะโอเคก็มารอดูกันเลยนะครับ สำหรับตัว scatter ไม่รู้ว่าจะได้ง่ายหรือได้ยากนะครับมาอ้าวมาครับยังไงแถวนี้ให้ไหมครับให้ไหม เป็นตัว Y นะครับโอเคแถวนี้ ไม่ให้ครับแถวสุดท้ายแล้วยังไงยังไงยังไงให้ไหม ไม่ได้นะครับโอ้โหเสียดายนะแม่ถ้าได้นี่สุดยอดเลยนะท่านผู้ชม โอ้โหเสียดายนะครับก็ไม่เป็นไรนะมาขอเพิ่ม bet นะ20 บาทนะครับ ก็ เพิ่ม bet แล้วก็ขอให้มันดีขึ้นนะท่านผู้ชม ก็ ถ้าเราเล่น bet เยอะก็ค่อนข้างที่จะจ่ายเยอะหน่อยนะครับ ก็มารอดูนะโอเคขอเปิดสายฟ้านะครับเพื่อที่จะเร่งความเร็วมันนิดนึงนะครับ ก็ขอไปไวนิดนึงนะหลังจากนี้นะครับโอเคมาเรียบร้อยครับ scatter 3ตัวแล้ว แม่สุดยอดเลยนะครับก็ จะทำการสุ่มตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะโอเคมาก็ กดนะครับโอเคจะทำการสุ่มครับกดอันไหนดีท่านผู้ชมโอเคอันนี้ละกันนะครับ ได้เป็นตัว Y นะน่าจะใช่นะครับอีกหนึ่งอัน เป็นคูณ3นะครับโอเคสวยงามครับได้มา5 free spin นะท่านผู้ชม เป็นตัว Y แล้วก็คูณ3นะครับโอเครอบนี้ไม่จ่ายนะมาในรอบที่2ครับอีก3 free spin นะจ่ายไหมไม่ให้นะครับโอเคในรอบนี้ยังไงครับให้ไหมโอเคสวยงามครับได้มาเท่าไหร่ครับ261อีก1 free spin นะท่านผู้ชมครับ โอเคมาโอเค72นะครับ ให้ไหมในรอบสุดท้ายแล้วยังไง90 บาทนะครับก็จบไปนะท่านผู้ชมได้มาที่423 บาทนะครับสำหรับเงินรางวัลรวมนะโอเคก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับก็ไปกันต่อเลยนะครับก็ โอเคสวยงามครับได้มาเท่าไหร่ครับ170นะโอเคก็สำหรับใครนะครับที่ ชอบคลิปของผมนะครับหรือว่าอ้าวเรียบร้อยครับตัว scatter มาอีกแล้วโอ้โหผมพูดยังไม่ทันจบเลยท่านผู้ชม โอ้โห scatter ขัดจังหวะผมนะเนี่ยแต่สุดยอดมากเลยนะแต่ก็ได้นะครับโอเค มาเราทำการสุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาอันไหนดีครับเอาเป็นอันนี้นะโอเคได้เป็นตัว Y มานะครับตัว Y 3แถวนะเลือกอีกอันนึงครับมาเป็นอะไรเป็นตัว Y 1แถวนะครับโอเคสวยงามครับในรอบนี้มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะโอเคได้มา5 free spin เหมือนเดิมนะครับมา ได้มาอีกเท่าไหร่ครับ205 บาทนะโอเคในรอบที่2นะได้หรือเปล่าในรอบนี้ยังไงครับมาครับมาครับยังไงได้มาอีกแล้วนะครับอีกเท่าไหร่ครับ285ครับอีก2 free spin นะท่านผู้ชม โอเค มายังไง46 บาทนะครับอีก1 free spin นะ มายังไงยังไงให้ไหมในรอบนี้ยังไงครับ ยังไงครับเรียบร้อยนะครับรางวัลก้อนโตครับได้มาที่เท่าไหร่ครับ699 บาทนะโอเครอบสุดท้ายแล้วนะท่านผู้ชม ในรอบนี้นะ มารอบสุดท้ายแล้วนะครับ รอบสุดท้ายแล้วได้มาเท่าไหร่ครับรอบสุดท้าย145นะครับโอเคเงินรางวัลรวมของเราได้มาที่ 1,380 บาทนะครับโอเคก็ถือว่าสุดยอดไปเลยนะท่านผู้ชมครับตอนนี้กำไรแล้วนะกำไรประมาณ1,000 กว่าบาทแล้วนะท่านผู้ชมครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับโอเคอีก50 บาทครับสำหรับใครนะครับก็มาต่อหลังจากที่ผมพูดไม่จบเมื่อกี้นะก็สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับคลิปของผมด้วยนะครับก็เพื่อเป็นการ ไม่พลาดนะครับไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับก็ตอนนี้ก็กำไรมาพอสมควรนิดนึงแล้วนะท่านผู้ชมครับก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยนะสำหรับเกมนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะทำการเล่นต่อเลยละกันนะครับขอพักชื่นชมเงินรางวัลอีกแป๊บหนึ่งนะก็พักแป๊บหนึ่งนะครับก็สำหรับ กลุ่มโบนัสไทม์นะครับโอเคมาจัดกันต่อเลยนะครับสำหรับกลุ่มโบนัสไทม์นะท่านผู้ชมครับวันนี้ผมไม่ได้เอามาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะแต่ถ้าใครสนใจอยากจะเข้านะครับก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปของผมเข้ามากันได้เลยนะท่านผู้ชมครับก็โอเคเรียบร้อยครับ scatter 4ตัวครับท่านผู้ชมในรอบนี้ครับโอ้โหสุดยอด เฮ้ยได้ตัว scatter 3รอบติดๆนะท่านผู้ชมโอเคมาทำการสุ่มครับในรอบนี้เราสุ่ม3รอบนะเป็นตัว Y 3แถวครับโอเคเลือกอันนี้ละกันเป็นอะไรครับอันนี้อะไรไม่รู้เหมือนกันนะโอเคอีกหนึ่งรอบครับขอเลือกเป็นอันนี้ละกันนะครับโอเคเป็น10 free spin นะครับเพิ่มพิเศษนะท่านผู้ชมโอเคได้มา15 free spin ครับ จัดหนักๆเลยในรอบนี้ขอหนักๆครับ15 free spin นะ มาจัดหนักๆเลยโอเค สวยงามครับได้มาเท่าไหร่270ครับอีก13 free spin มา ขอดีๆสวยในรอบนี้ ได้มาอีกเท่าไหร่ครับได้มาเท่าไหร่200 บาทครับอีก12 free spin ขอหนักๆเลยแล้วกันนะสำหรับรอบนี้นะครับได้มาอีกเท่าไหร่ครับอีกเท่าไหร่520ครับโอ้โหสุดยอดนะสำหรับรอบนี้ถือว่าได้เยอะนะท่านผู้ชม โอเค มาครับ32อีก10 free spin นะครับโอ้โหเหลือๆครับเหลือๆผมบอกเลยว่าเหลือๆนะ ก็เรียบร้อยครับมาอย่างนี้เท่าไหร่ครับ780ครับโอ้โหสุดยอดไปเลยนะตอนนี้โอ้โห ไม่อยากจะพูดถึงกำไรเลยนะมันเยอะมากเลยนะท่านผู้ชมโอเค มาครับเหลืออีกตั้ง8 free spin นะครับ โอเคในรอบนี้ได้มาเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ540นะโอเค มาครับ มาครับยังไงครับรอบนี้เรียบร้อยครับรางวัลก้อนโตนะ916 บาทนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะตอนนี้โอ้โห 3,000 แล้วว่ะทุกคนครับ เงินของผม 3,000 แล้วนะเงินที่ได้จากการหมุน free spin นะครับ 3,300 แล้วนะ โอ้โหอีก5 free spin นะครับ16 บาทครับ มายังไงครับยังไง ยังไงครับในรอบนี้ ได้ไปเท่าไหร่ครับ232นะครับ มา เรื่อยๆครับไปเรื่อยๆนั่นแหละสวยงามครับได้ไปเท่าไหร่276ครับอีก2 free spin นะท่านผู้ชมครับ มา ในรอบนี้ไม่ให้นะครับอีก1 free spin นะครับ โอเคสำหรับแฟนเพจของผมนะครับก็ ฝากกดติดตามแฟนเพจของผมไว้ด้วยนะท่านผู้ชมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับโอเครอบสุดท้ายแล้วนะในรอบนี้นะครับโอ้โหรอบสุดท้ายไม่ให้นะครับก็จบไปนะครับเงินรางวัลรวมของเราได้มาที่เท่าไหร่ครับ 3,842 บาทครับโอ้โหสุดยอดไปเลยนะในรอบนี้นะครับ โอ้โหตอนนี้ทุนรวมครับ 6,600 แล้วนะท่านผู้ชมครับโอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับผมว่าผมพอดีกว่านะครับสำหรับเกมนี้นะไม่เล่นต่อแล้วนะครับก็เล่นต่อก็เกลือนะครับมีแต่เกลืออย่างเดียวนะก็ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับผมด้วยนะครับหรือว่าสนใจอยากจะสอบถามอะไรนะครับสามารถกดลิงก์ใต้คลิปเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับทุกคนครับบ๊ายบายครับ